มาแล้วค่ะ การ์ดพลังกำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ มาให้เลือกนะคะ ครบทั้งสามรูปแบบเลยนะคะ โดยมีนะคะเวอร์ชั่นให้เป็นเศรษฐีมั่งมีโชคลาภ เวอร์ชั่นสินทรัพย์ทวีบารมีอนันต์ค่ะ แล้วก็เวอร์ชั่นสร้างผังบารมีรับยุคศรีวิไลนะคะ โดยทั้งสามเวอร์ชันนี้นะคะ จัดรวมชุดมาค่ะหนึ่งชุด ด้านหลังนะคะก็จะเป็นยันต์จักรแก้วพระมหาจักรพรรดิสัมมาอะระหัง ช่วยหนุนดวง ป้องกันภัยและเสริมสิริมงคลชีวิตในทุกด้านค่ะ ก็จะมีคาถาบูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วยนะคะ เพื่อสามารถไปบริกรรมนะคะ ร่วมกับสัมมาอะระหัง เพื่อเชื่อมกระแสบุญบารมีนะคะ ให้นะคะเราเกิดสิริมงคลค่ะ เกิดความสว่างนะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถแคปนะคะ แล้วก็มาสอบถามได้ที่ ไลน์ นะคะ แอดไอดักเลยนะคะ โดยลิขสิทธิ์แท้ค่ะ ของ moryakrajeab นะคะ สาธุ สาธุ สาธุ